พาพี่น้องเลาะเบิ่งป่าบักถั่วพี่น้อง จนได้ ฝนตกดีหลายจนได้เป่งน้ำออกพี่น้องเอ้ย พุ้น ปลูกบักถั่ว บักเขือแซมไปนำ ถั่วก็หน่วยหลายหลายพี่น้องเพื่อนๆ เนี่ย แต่ละของมาแนวหน่วยพุ้น เป็นหลากๆ เลยพุ้น โอ้ย พุ้น พุ้น พี่น้องเห็นบ่ ถั่วหลายเนาะจ้ะเนาะ ดอกกะพูพุ้น ฝนก็ตก แต่เอาบักจกก่นน้ำเป่งให้มันไหลออกจากพี่เนี่ย เพื่อนๆ ย้านมันเหิมคู ขนาดเฮ็ดคูสูงเด้อจ้ะนี่ หน่วยกำลังอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่หน่วยเพิ่นนะ เก็บออกเรื่อยละนี่ จังว่าอันนี้ หน่วยก็จะค้างแน่เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนบักถั่วพี่ เลาะมาทางพี่ โอ้ย พุ้นนะ หน่วยพี่น้องเนี่ย หน่วยเป็นหลากๆ เลยวะเนาะ สะออนเนาะจ้ะเนาะ สวนบักถั่ว สวนเกษตร เพิ่นบ่ยอมให้ว่างเปล่าเลย นี่บักเขือเพิ่นก็ปลูกแซมใส่นี่ นี่บักเขือก็ปลูกใส่อันนี้ พุ้นเจ้าของเพิ่น พี่น้องเห็นบ่พุ้น เพิ่นใส่เสื้อกันฝน เก็บบักถั่วอยู่พุ้น แต่เพิ่นใส่เกิบบูทนะจ๊ะ เพิ่นใส่รองเท้าบูทนะจ๊ะเนาะ รองเท้าบูท ใส่รองเท้าบูทนี่บ่ได้ใส่ ย้านเพิ่นฉีดยานำจ้ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแหน่ หน่วยบักถั่วพุ้น พี่น้องเห็นบ่พุ้น หน่วยเป็นหลากๆ เลยพุ้นเนี่ย บักเขือก็ปลูกได้งามแฮงขนาดเลยพุ้น บักเขือก็เริ่มเป็นดอกพุ้น โอ้ เพิ่นเฮ็ดอันนั้น สวนเกษตร สวนผสมเนาะจ้ะเนาะ มีทั้งถั่ว มีทั้งเขือ เนี่ยเด้อเนาะ นั่น มันอาจสิหนวกหูเครื่องตัดหญ้าเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าก็ โอ้ย ดังแฮง ตัดอยู่บักไกลหนึ่งหน้าคนละหม่องพุ้นน่ะ มันหักเสียงมันดัง โอ้ย พุ้น ฝนตกแฮง ล้ม เครือบักถั่วล้ม ข้างบักถั่วล้ม พี่น้องเอ้ย พุ้น มันย่างมาทางพี้ก่อน โอ้ย สงสัยเพิ่นสิบ่ได้ฉีดหญ้าดอกซั่น หญ้ายังหลายแหมในคูกันแท้นี่ ขออนุญาตเข้ามาในเด้อลุงเด้อ มาเบิ่งสวน สวนอันนี้ มันข้างบักถั่วล้มพี่น้อง บ่เสียดายแน่ เฮ็ดจั่งใดสิย่อขึ้นได้บัดเนาะ พุ้น โอ้ย ขอสะออนหน่วยบักถั่วพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆๆ มาทางพี้พี่น้องเอ้ย พุ้น พี่น้อง หน่วยเป็นหลากๆ อยู่เนาะ ปลูกบักถั่วพันธุ์ได้เลย คือจั่งอันนั้นหน่วยดกคักแท้ เก็บออกบ่หวาดบ่ไหวเลย บุ้ย ล้มพุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้น มีแต่หน่วยยาวๆ มีแต่หน่วยยาวๆ พุ้น เครือบักถั่วล้มตั้งแต่เว็นออกสุดเว็นตกเลย หน่วยเป็นหลากๆ พี่น้อง เห็นบ่พุ้น หน่วยเป็นย่อยๆ เลยเนาะ โอ้ ตาย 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 หลายคักพี่น้อง พุ้น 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 ถั่วล้มเนาะจ้ะเนาะ ฝนดีตอนหล้า พุ้น เครือบักถั่วล้ม ล้มเป็นลาวๆ เลยพุ้น โอ้ย ตาเสียดายเนาะจ้ะเนาะ พุ้น ไปเต็งคูบักเขือเลยพุ้น ปลูกบักเขือ บักเขือกำลังเป็นดอก อันแถวนั้นติ บักถั่วล้ม ข้างบักถั่วล้ม เบิ่งในแต่ละหน่วย ต้องได้ย่อขึ้นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย สะออนบักถั่วเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ปลูก อุ้ย ได้หลายแฮงวะ มีหอม หอมบัวปลูกแซมใส่นำหลุม อุ้ย เฮ็ดได้คักเลย คนขยันดูนำผู้ใดเนาะจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย หน่วย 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 พี่น้องนะ หน่วย หน่วย หน่วยโพด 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 บักโม่ บักแตง พี่น้องเอ้ย บักถั่ว ปลูกบักถั่วหยังคือปลูกได้คักแน่แท้ โอ้ย สะออน สะออน โอ้ย งาม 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 โอ้ พาพี่น้องเลาะสวนบักถั่วเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ พาเบิ่งสวนบักถั่วสวนเกษตรเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ